สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเลยนะครับ CT Electronic 19 นะครับ มีทั้งช่อง YouTube นะครับ ทั้งช่องเรียวนะครับและ TikTok นะครับ วันนี้ก็ได้ครับ Sony นะครับ 55 นิ้วนะ นี่ 55 นิ้ว 55X 8000E นะครับ เป็นโมเดลรุ่นนี้ อาการมาคือ จอภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอาการเป็นไง เรามา test กันก่อน อย่างนี้เลยนะครับ เปิดดู นิดนึงนะครับ มือเดียวจะหนักหน่อย มาอาการนี้เลยนะครับ นี่ เปิดเสร็จปุ๊บ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดู จอแถบลายๆนะครับนะ อันนี้ดับปุ๊บ backlight ติดนะครับ backlight ติด ดูอาการมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม นี่ครับ อาการเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย backlight ติดนะ backlight ติด มีภาพแต่ไม่มีภาพนะ มาเดี๋ยวเราสไตล์ CT Electronic เนาะเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ อย่างค่ำคืนนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะเป็นงานซ่อมแบบนี้ดีๆ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ สักครู่ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ เพื่อการเสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ เมนบอร์ด ของ Power Supply อันนี้เมนบอร์ดของทีวีนะครับ เป็น Sony Bravia นะครับ ตัวนี้ก็นานละราคาค่อนข้างจะแพงรุ่นแรกๆเนาะอันนี้ก็เป็นไฟ standby อันนี้ก็เป็น T-Con นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ สาย LVSD นะครับ เข้าในส่วนของ Panel คือจอนะครับ นี่ก็มาจาก บอร์ดครับดูสภาพ นะครับของ Sony เขาจะละเอียดนิดนึง ทั่วไทยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ มาเดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ จากภาพเมื่อกี้นะครับ สันนิษฐานได้ว่า power supply จ่ายนะครับ เมนบอร์ดทำงานสั่งได้ปกติทุกอย่าง มาหา T-Con มีภาคจ่ายไฟนะครับ VGH VGL นะครับ เข้ามาหาสายแพรแล้วเพื่อเข้า panel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งไหนเสีย เราจะแก้ไข ได้หรือไม่ สักครู่ ครับ มาพบกันอีกตอนหนึ่งนะ ขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเราเช็คแบบนี้นะครับ ดู เราจะดำเนินการนะครับ ถอดฝั่งนี้ก่อน นี่ฝั่งซ้ายออกก่อน แล้วเปิดไฟ ปึ๊บเข้าไป นะครับ มือเดียวนะคนเดียวก็จะ ลำบากนิดนึง มาดูหน้าจอกัน ว้าว ฝั่งนี้ขาวปกติ ฝั่งนี้เราถอดสาย LVDS ออกนะครับก็จะ มืดมาเดี๋ยวเรามาดูต่อ คลิปนี้จะต่อให้ยาวเลยนะ ต้องปิดไฟก่อนนะ ไฟเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ของ ฝั่งทางนี้เข้าไป ฝั่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ ถอดฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะที่เราเช็คแล้วเขาเปิด ไฟปึ๊บ มาเช็คดู มันเป็นไง ฝั่งนี้ก็ขาวที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับเอ้าแต่ฝั่งนี้ครับ โซนี่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับเห็นรูปโซนี่ไหม อ้าวมีภาพปกติครับ อันนี้ว่าแสดงว่าจอช็อตนะครับนี่ ขึ้นนะครับมีขึ้นภาพขึ้นแล้วนะครับ ดับไปฝั่งขาวที่เราถอดสายออกนะ โอเคเรารู้ละเดี๋ยวมาแก้ไขเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ สักครู่ ครับต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการซ่อมไปแล้ว ซ่อมตรงนี้ นะครับซ่อมตรงนี้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับว่า เป็นอย่างไร อาการนี้แก้ได้นะครับ ก็ โซนี่มาแล้วนะครับมาเต็มจอเลยครับอันนี้ทั้งสองฝั่งนะ เห็นดูอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับว่าไปไงต่อ ภาพสวยนะครับ by CT Electronic นะครับ Electronic CT Electronic 19 นะครับติดตามช่อง YouTube ด้วยครับมาแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ แค่ได้ครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับอันนี้ มาแล้วนะครับอันนี้เป็น Android นะครับSony Bravia นะครับเป็น Android ปึ๊บนะครับ ยามค่ำคืนยุงเยอะหน่อยครับเป็นให้ยุงบินนะครับยุงบินเต็มไปหมดสไตล์ CT เลยครับซ่อมกลางคืน กลางวันเราไม่ซ่อมนอนหลับ มาไล่ขึ้นแล้วครับปึ๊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 บ เห็นไหมครับโอเคภาพสวย นะครับโอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอให้ติดตามนะครับ YouTube by CT นะครับ by CT Electronic 19 เสิร์ชหาได้ครับงานซ่อมต่างๆมีคลิปดีๆก็จะลงให้ดูนะครับซ่อมได้ครับ ขอบคุณนะครับผม